สวัสดีครับผม จะมารีวิวครับ Yamaha M-SLAZ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ครับผม ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับผม คันนี้ค่อนข้างเดิมๆครับ ของแต่งไม่ค่อยมีครับ ท่อเดิมครับผม มีกระจกไฟแฮนด์มาให้ครับ ระบบเบรก ระบบไฟอะไรพวกนี้ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยครับผม ยางหน้าก็ใช้ได้ครับผม พวกชุดโซ่สเตอร์ก็ใช้ได้ครับผม ยางหลังก็ยังใช้ได้ครับผม นี่มีกุญแจสองดอกครับ เดี๋ยว ดูเลขไมล์ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า อ่าเดี๋ยวลองสตาร์ทครับ ฟัง อ่ามาดูครับ ไฟเลี้ยวครับข้างขวาครับ ไฟเลี้ยวข้างซ้ายครับผม อ่าดูเบรกไฟเบรกครับใช้ได้ครับ มาดูข้างหน้าครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายครับผม ไฟเลี้ยวขวาครับผม นี่ไฟแฟลชแวบแวบแวบอ่าไฟต่ำไปสูงครับ ปึ๊บปึ๊บ แต่ครับแต่ อ่า ก็คันนี้ก็น่าจะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ มาดูรถได้ที่ร้านนะครับผม หรือจะโทรมาก็ได้ครับผม ก็ถ้าโทรมาก็หมายเลขครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกสี่ห้า ห้าเก้าสามเก้า ครับผม สนใจก็ติดต่อมาครับ อ่า เส้นตั้งร้านก็จะอยู่ตรง สี่แยกจันทอุดมครับผม ทางที่จะไปวงเวียนนะครับผม ประมาณร้อยเมตรครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ